สวัสดีจ้าเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฝันยาวสาวบ้านดุงค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะจ้าอากาศแจ่มใสฟ้าครึ้มนิดนึงฝนกะสิตกปล่อยๆนะจ้าอยู่อำเภอบ้านดุง อยู่ทางบ้านลูกค้าตกกันบ่จ้า <laughs> มื้อนี้นะจ้านิ่มกะสิมาอ่าถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าเบิ่งนะจ้าเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รุ่นกลางของรุ่น L นะจ๊ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ลูกค้าใส่กันหลายนะจ๊ะส่วนหลายก็จะเน้นเฮ็ดนาถ้าลูกค้าส่วนหลายเฮ็ดนาเนี่ยก็คือนิ่มแนะนำเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รุ่นนี้เลยนะจ๊ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดจ้ะสามารถเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะจ๊ะ กะเดินหน้าถอยหลังว่าต้องหยุดรถระบบ เกียร์ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถจ้ะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตนำนะจ๊ะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัว เอส พี นะจ๊ะเนาะจ้ะอ่านิ่มจะบอกแล้วค่ะคร่าวๆนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะมีตัวรถใบมีดฐานหลังแล้วก็โรตารี่ราคาเงินสดก็จะอยู่ที่ประมาณหกแสนสี่นะจ๊ะได้อุปกรณ์ไปสามชิ้นจ้ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ดาวจักบาทลูกค้าหลายคนถามมาเนาะจ้ะว่า สี่สิบแรง จ้ะสี่สิบแรงตัวใหม่เซลนิ่มเอ่อดาวเท่าไหร่นะจ้า เดือนนี้เนาะจ้ะโปรโมชั่นดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันบาทจ้ะได้อุปกรณ์ไปสามชิ้นคือเก่า จ้ะ เดี๋ยวนิ่มจะให้เบิ้งตัวรถ นะจ๊ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะมาแล้วนะคะกลับกล้องให้ดูตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทได้ตัวรถใบดันหน้านะคะฐานหลังแล้วก็โรตารี่นะคะถือว่าอุปกรณ์ครบชุดเหมือนกันนะคะ โปรโมชั่นดีกว่าเดือนที่แล้วนะคะตรงที่ นะคะ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้ากันเลยนะคะสมมุติว่าลูกค้านะคะมาออกรถกับนิ่มนะคะเดือนนี้แล้วก็ลูกค้ารับรถอาจจะเป็นเดือนหน้าเนาะเดือนถัดไปนะคะเดือนเอ่อเดือนนี้เดือนเจ็ดเนาะแล้วก็เดือนหน้าเป็นเดือนแปดลูกสมมุติว่าลูกค้าออกรถเดือนเดือนแปดลูกค้าปกติจะได้เริ่มจ่ายค่างวดนะคะเป็นเดือนเก้าแต่ลูกค้าใช้จนถึงสิ้นปีเลยนะคะงวดแรกที่เราจะได้จ่ายก็คือเป็นเดือนมกราของปีหน้าเลยนะคะเราจะมีเวลา ใช้รถแล้วก็หาตังค์ได้เลยนะคะไม่ต้องใช้ค่างวดนะคะหลังจากที่อ่าออกรถไปจนถึงสิ้นปีกันเลยนะคะโปรโมชั่นนี้นะคะนานๆมาทีคือปีนี้เพิ่งมานะคะใครสนใจที่อยากจะซื้อรถไปใช้ก่อน โดยแค่ใช้แค่เงินดาวน์นะคะลูกค้าก็รีบจองกันเลยนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะเอกสารก็จะมี เอ่อยื่นประเมินนะคะก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำนะคะคนค้ำเป็นคนละทะเบียนบ้านไม่เป็นสามีภรรยากันนะคะอายุไม่เกินหกสิบปีเด้อเอาคนเอาคนค้ำหนึ่งคนนะคะเป็นคนละทะเบียนบ้านนะคะสามีภรรยากันค้ำไม่ได้เด้อจ้า ตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตด้วย ค่ะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ออปชันเพิ่มขึ้น ค่ะ น่าสนใจมากๆเลย ใครสนใจอยากจะจองนะคะ โทรเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด นะคะ รถเรานะคะมีที่ร้านคูโบต้าบ้านดุงนะคะ คูโบต้าบ้านดุงก็ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ใครไปมาไม่ถูกก็ทักหาเซลนิ่มได้นะคะ แอดไลน์มาตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะส่งตำแหน่งที่อยู่ให้นะคะ ก็ไม่ใช่มีแค่เป็นรุ่น สี่สิบ แรงนะคะ ก็มีหลายรุ่นเลยนะคะ มีทั้งเครื่องอัดฟาง อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีสต็อกไว้ให้ลูกค้าเยอะมากมายเลย ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาดูรถก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะคะ เตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะคะ <laughs> ค่ะ นิ่มก็บอกรายละเอียดสำหรับรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คร่าวๆแล้วนะคะ คนไหนที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาเบอร์เซลนิ่มนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด นะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถไถคิดถึงเราคูโบต้าบ้านดุง แล้วเจอกันกับเซลนิ่มนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย